เช่นเคยนะครับ ไม่โดนระดงคลิปนานมากแล้วครับจำไม่ได้เมื่อกี่เดือนแล้ว วันนี้ก็มาเล่นเกมฮอนเกมในตำนานอีกเช่นเคยนะครับ ที่เคยเล่นตอนประมาณอายุ15 16นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย ตัดมานาทีตอนนี้ก็บวกกันอ้าวตายครับมาไปสองครับ แล้วก็ตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับ บวกกันยับ Berserker วิ่งตามหันกลับมาเอาเลมานอหรือไม่เปิด skill 3ขึ้นมาวิ่งหนีครับวิ่งหนี เอาละครับ โอ้โหโดน stun ไป3เลมานอเข้ามาจังหวะนี้ทำไง Berserker แทง skill แทง แล้วก็ไม่มีแล้วเอาละครับ บึกครับถ้าไม่ได้ Thunder ช่วยไว้เมื่อกี้นี่ก็ตายห่าแล้วนะ ตัดมาอีกทีหนึ่งมาบวกกันอยู่หน้าบ้านนะจะแพ้แล้วนะครับ สีเขียวนะครับจะแพ้อะไร เอาละครับจังหวะนี้เอา Thunder ผ่ามา จังหวะนี้ทำไงทำอะไรไม่ได้ครับฟาร์ม creep ครับพี่น้อง ตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับเลมานออยู่ด้านบนทำไงครับ4คน ลุมครับจังหวะนี้ลุมครับลุมทุกสกุม skill ยัดใส่เลมานอตัวเดียวนะครับ อ้าว ตอนนี้การเล็ดมันบักทำไม่รู้ทำยังไงผมก็ทำแล้วรามอีกมันก็ไม่หายนะครับ ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคอมผมหรือว่าเกี่ยวกับเกมครับตอนนี้ก็บวกกันบึกบักอะฮะแล้วก็หน้าข้ามมาไปหนึ่ง ตัดมาอีกทีนึงเอาละครับบุกบักโอ้โห มันไม่ช่วย เรียบร้อย ตัดมาอีกทีนึงบวกกันตรงกลางเลนครับ การเลดดึงช่วยนะครับผมเห็นเว็บๆเมื่อกี้นี่อยู่แต่เห็น skill แต่ไม่เห็นตัว ทำยังไงอะไรยังไงปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเดี๋ยวก็ลงไปนอนอะฮะนะ มาแล้ว skill เข้ามาปุ๊บปั๊บ จะปล่อยป้องกันแตงหน่อย Thunder ผ่าตีกันเลดอยู่นะครับจังหวะนี้เรียบร้อยกันเลดดวง เชิงอีกทีเดี๋ยวตัด skill นี่ครับ วิ่งมาทำยังไงอ้าวเลบานอนอยู่ด้านหลังทำไง กระชากไปหนึ่งดึงหรือไม่ดึงหรือไม่เอาตายก่อนครับ ยังไงต่อตายหมดหรือไม่โอ้โหยังดี บึกอ้าว warp หนีครับ warp หนีทันหรือไม่ไม่ทันนะครับหน้าคามัมไปอีก เกิดมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง ตายฟรีหรือไม่เอาออกมาจาก ulti ได้นะครับจังหวะนี้เอาดึงดึง ดึงตัวนี้ไม่เอาตัวหลัง เอา ทันเดอร์พายังสวยตีอยู่ครับตีอยู่ ตีอยู่ทำไง เอาเรียบร้อยเลมานอมาเรียบร้อย ตัดมาอีกทีหนึ่งปุ๊บ ยังไงเดมานอออกไม่ได้ครับจังหวะนี้ยังไงกันเด็ดดึงอีกแล้วโหไม่เห็นตัวนะเอาทำไง เอาตายแบบไม่เห็นเนี่ยเห็นตัวกันเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไงให้เพื่อนบวกไปครับตัวเองจะตายนะครับจะตายจะตาย ตัวเองจะตายนะครับจังหวะนี้ยังไงบวกกันทุกสกุม skill ใส่โอ้โหจะตายแล้วยังมาล้านเขาอีกนะครับโหสุดยอดไปเลย เอาเรื่องอยู่พ่อหนุ่มคนนี้จะตายแล้วยังกลับมาล้าน บวกกันอีกรอบนะครับบวกกันอีกรอบ เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาละครับอามาดอนโดนตีหลังอยู่ เอายังไงยังไง ตายหรือไม่เพื่อนไม่มาช่วยแล้วเอาเรียบร้อย อันนี้ก็ตัดมาดูการเงินนะครับเมื่อกี้ ไม่ใช่เราก็ผมกดผิดเอาตีกันเล็ดตายพาไปแล้ว บึเอาโดน skill ตายอีกนะครับ เอาครับเอามาดอนยังไงสะบัดขนวิ่ง ไล่ครับไล่จังหวะนี้ไล่ได้หรือไม่ ตัดไม้ที่เลมานอมาล้วงหลังครับ เรียบร้อยครับอามาดอนโดนเตะลอยหน้าขมำ กับพื้นไปนะครับ เลมานอทำไมหิวข้าวไม่ได้กินโดนพาหัวช็อตอีกทีเรียบร้อยนอนกอง จังหวะนี้ถ้าทันเดอร์มี ulti นะไม่รอดนะครับสองตัว เกิดมาแล้วนะครับเบอร์สเกอร์ เกมนี้โคตรตึงชั่วโมงกว่า70กว่านาทีนะครับ ไม่ได้ตึงหรอกเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ บึกบะบึกบะ การเล็ด ช่วงไปแล้วครับ ยังไงได้ไหมมูลไม่ได้มูลถอยแล้วครับ มีบท หยุดการเล่นนิดหน่อยนะครับ ยังไงครับยืนละเมออยู่ มาครับมา ปุ๊บดึงเข้ามาในป้อม โซดกินอยู่ในบ้าน ตีปล่อยตีครับตี ไล่ครับไล่ ตัดมาอีกทีหนึ่งจะขึ้นบ้านเขาแล้วนะครับตอนนี้ ตีป้อมนะครับจังหวะนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นมาหลายปีนะครับเพิ่งกลับมาเล่นในรอบ10 ปี ที่ผมลงคลิปไปที่ ตัวอะไรมาผมก็จำไม่ได้ผมลืม <laughs> ของออกอย่างนู้นออกอย่างนี้แก้ทางอย่างนู้นอย่างนี้ตัวนี้แก้ทางอันนั้น แก้นี้ผมก็ลืมหมดเลยนะครับ กำลังรื้อฟื้นความจำอยู่นะครับลืม ตัดมาตอนนี้อามาดอนโดนเตะมา ลอยหรือไม่ลอยหรือไม่ลอยไปหนึ่งที คนแตกรัวๆนะครับคนแตกรัวๆน่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอด เอาเลมานอทำอะไรเลมานอเข้ามาทำอะไร วิ่งวิ่งวิ่งโซน กดอาวุธไปหนึ่งทีตีเรียบร้อยล่วง
Yeah, with star speed.
โอ้โหทันเดอร์ผ่ายังสวยเมื่อกี้นะครับ มารอเอาแล้วมารอเอาคองกันเลยไม่นะครับ เก็บ double มานะครับ double
The one up is that way.
นะครับมีการบวก fight กันเกิดขึ้นนะครับ บึก เลมอนอฟาร์มอย่างเดียว โอ้โหโดนปลดอาวุธอีกแล้วโอ้โหตีทำอะไรไม่ได้ ตายครับ มูนเอาโอ้มูนตายเอาทันเดอร์ผ่าสวย หยุดยั้ง ความอำมหิตของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เอาละครับบาแลกล่างจะกันไหวหรือไม่2ตัว เอาละครับ มีคนหิวข้าวเข้ามาในบ้านนะครับหิวจัดเลยครับข้าวไม่ได้กิน เอาละยกมาครับยกมาอามาดอนยังไงว่ายังไงอามาดอนเปิดสะท้อนตีอยู่นะไล่ไล่อยู่เนิร์ดไปหนึ่งทีสะบัดขนล่วงไปหนึ่งนะครับ เรื่องเกิดมาแล้วครับเบอร์เซอร์เกอร์กับมูน
Cleaning pipes and taking names. The one up is that way. Yeah, with star speed. Okay, it's time to go.
ตัดมานาทีที่30กว่านะครับตอนนี้ เหลือ50กว่าแล้วก็ไม่รู้นะครับผมมองไม่เห็นจอมันเล็ก ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อจอใหม่เอากันเล็ดเลมานอเข้ามาตอนนี้ต้นปลดอาวุธครับ ล่วงครับ ภาพซ้ำๆเดิมๆ ตอนนี้ก็ตัดมา นาทีที่40กว่าแล้วนะครับ อันเดอร์ผ่าหนึ่งที เอาละครับจังหวะนี้ว่าไงอามาดอนลอยเพื่อนครับเพื่อนดึงเข้ามาในบ้านนะครับ ยังไงครับยังไง ยังไงครับ เอาละครับจังหวะนี้ ได้กินไหมได้มาหนึ่งตัวครับแหลมไปนิดนึงนะครับ ไอตัวต้นไม้นะไม่ใช่เด็กตัวอะไรเนี่ย เอาละครับจังหวะนี้ยังไงเปิด skill มา อ้าวทุกสกุม skill โดนครับโอ้โหล่วงขมำไปแล้ว นี่มันเราก็ได้ เสียตายเกิดไปแล้วนะครับของ เกิดมาทันทีหัวร้อนทันควันนะครับมาแล้ว จังหวะนี้ ยังไงครับเขากลับแล้วครับโอ้โห ซื้อเกิดมาฟรีๆเลย จังหวะนี้ อาบาดอนไปผู้เดียวอีกแล้วนะครับ เอาทุกสกุม skill ทุกการตีอะไรนะครับโอ้โหไม่เข้าไปตีมันนะครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โห ถ้าตึงเนิร์ดแล้วก็ skill ตึงเนิร์ดแล้วก็ตายนะครับ โมนคิงมาช่วยนะโดน ulti ตายไปนะครับอามาดอนรอดนะครับโอ้โหเลมานอมาโดนปลดอาวุธไป มาครับเบอร์เซอร์เกอร์มาช่วยนะครับบึกบึกบึก บึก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  บึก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  ตายไปครับโอ้โหปิดตำนานได้ 1,400นะครับโอ้โห รวยเลย เบอร์เซอร์เกอร์จะไล่ไหม ไล่ไหมครับเอาแล้วครับไล่ครับ แขนจัดครับแขนจัดตั้งแต่ต้นเกมให้ตัวนี้ ทันเดอร์ ulti ให้ดูครับ ทันไหมทันไหมหรือไม่ทัน โอ้โห มีคนอยากได้ตัวนะครับ สงสัยจะเป็นคนดังในมานี้ เอาละครับจะขึ้นบ้านนะครับฝั่งนู้นเดือด2ตัวครับซื้อเกิดมาโอ้โห3คนนะครับจังหวะนี้วิ่งสิครับเอ วิ่งครับ ซื้อเกิดอย่างไว ฝั่งนี้ก็วาร์ปกลับบ้านให้ไวนะครับ เพราะข้างล่างได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้าวกลับไม่ทันหรือยังไง ไม่เข้าใจกับเขาเหมือนกันอ้าวหายอีกแล้ว อ้าวมาแล้วครับตัดมาแล้วที่50กว่าจะ1 ชั่วโมงเล่นกันยังไงไม่รู้โอ้โหตึงจัด โอ้โห โอ้ยกมาหูเก็บตายนะเบอร์เซอร์เกอร์ตีต่อครับตีตีครับตี ได้เป็นคนละตัว2ตัวกันนะครับ วิ่งกลับบ้านครับมาเติมเลือด จะได้ไปไฟต่อกับเพื่อนนะครับตอนนี้เพื่อนก็เคลียร์คลิปตรงกลางไปแล้วนะครับ ดันครับดัน
The one up is that way.
เอาละครับขึ้นมาเรือกันเด็ดตัวหนึ่งนะครับกันเล็ดดึงมาปุ๊บ สกิลอะไรเห็นปลดอาวุธเมื่อกี้ มนคิงตีบ้านอยู่ครับจังหวะนี้ ปลดอาวุธไปนะครับ มูนซอยบ้านอย่างเดียวนะไม่สนอะไรเลย มูนซอย บ้านครับมูนซอยบ้าน เรียบร้อยครับตรงกลางได้แตกไปเรียบร้อยครับเบอร์เซอร์เกอร์ทำไร ซื้อข่าววับมา เคลียร์คลิปด้านบนอยู่ ยังไงครับตอนนี้เพื่อนบวกกันอยู่ข้างล่างครับเอาป้อมอยู่ข้างล่าง ไม่สนใจผู้ใดครับ จบปอมไปตีบ้านนะครับ ปั๊บได้ไปแล้วเบอร์เซอร์เกอร์ตีป้อมบนอยู่ ต่อยิกๆเลยนะครับจะได้หรือเปล่า วิ่งครับวิ่งเห็นอะไรแป๊บๆวิ่งเลยครับโอ้โห กลัวจัด มีคนจ้องจะเล่นเพื่อนอยู่นะครับ
It's Wahoo time. Yeah, with star speed.
ตอนนี้ก็อยู่ฟาร์มกันเนี่ยครับจะฟาร์มเหมือนถึงชั่วโมงหรือเปล่านะครับ วาร์ปไปล่างครับ ทำอะไรเอ่ย วาร์ปกลับบ้านกันครับไม่ดันต่อ ออกมาเป็นดูดเลือดใหญ่นะครับ
You know where the princess is. I know you do.
อ๋อฝั่งนู้นไปเอาคองกันแล้วนะพี่น้อง ยังไงจังหวะนี้จะปล่อยให้เขาเอาหรือว่า อ้าวมีการทางนะครับ
Castle crashing rampage. Okay, here's I go.
ยังไงยังไง ยังไง วิ่งไปวิ่งมา
Pipes.
ผ่าหนึ่งเทนะครับทันเดอร์ ตีครับตี
Yeah, with star speed. Wahoo time.
เอาโดนเปิดครับโอ้โหโดน skill เปิด ulti ทัน ทำยังไงโอ้โหโดนลุมนะครับ 4-1 นะครับ อีกตัว wind walk ทั้งเกมเลยนะครับ น่าจะเป็นเพราะอวตารนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมยังไม่เห็นตัวเลย ตั้งแต่เริ่มเกม เรียบร้อยรอบเด็ก เก็บไปหนึ่งนะครับ ยกมากินครับได้จากคลิป ดันทันเกอร์โมนคิงโมนคิงตี ของอยู่นะครับจังหวะนี้
วิญญาณลิงเยี่ยงเจ้า
เก็บของแล้วนะครับ
คือบรรณาการชั้นดี
นะครับจังหวะนี้จะขึ้นล่างฝั่งบ้านเขานะครับ นะครับ อันตีใส่ skill มาทุกสิ่งทุกอย่างสอง ulti แล้วนะครับจังหวะนี้มูนคิงรับอยู่คนเดียว ตีไปนะครับฝั่งโน้นจะทำอะไรก็กล้าโกกลัวจะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้นะครับ กลัวโดนลากมาแดกนะครับ อ้าวบวกกันแล้วใส่กดอาวุธตัวปลอมไปอย่างแรงเลยนะครับ แล้วครับจะขึ้นบ้านแล้วครับจังหวะนี้ มีรอซ้อนอยู่ 2-3 ตัวนะบดอนไล่ครับบดอน กูถึกใครจะทำไมกูกูถึกก็จะทำไมกู เอาแตกไปหนึ่งป้อมแตกไปสอง เบอร์เซอร์ทำไรเบอร์เซอร์จะเอาหรือไม่สีบ้านเล่นครับ ไปครับไปอะไรบนนะครับไปบน ไปบนแล้วครับตอนนี้ พาไปบนกันหมดแล้วดันคลิปมาแล้วครับ เอา แหลมอีกแล้วแหลมอีกแล้ว มาบนนะครับตอนนี้ ดันคลิปบนกันละ จะมาแรงกี่ขานะครับ จากเป็นรองอยู่ตอนนี้เป็นต่อแล้วนะครับ มาเปิดแล้วครับเปิดแล้ว เปิดแล้ว โดนปลดอาวุธหรือเปล่าโดนคอนตุมคอนดันโดนทุกสิ่งทุกอย่างครับทุก skill ลงที่เขาคนเดียวนะโอ้โห ดูเลยใหญ่ดูดไม่ขึ้นเลยครับ เอาเลมอนอตายครับกันเลดตาย เอาตายอีกหนึ่ง ตายเปล่าตายเปล่า โอ้โหเรมนอเซอร์เกิดมานะครับ ยกอาวุธยังไงต่อ เอ้าโห มาครับมูนยกล้อไปหนึ่งทีตายมูน อามาดอนทำไงต่อโดนตีหลังอยู่ โดนตีหลังอยู่โดนตีเอาตีอ้าว อ้าวทำไปแล้วไปตายก่อนนะอ้าว เดินระเบิดนะครับระเบิดผล
โอ้ไม่รู้
ตัดมาเลย นาทีไม่ใช่นาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้วล่ะ จบกันสักทียื้อกันไปยื้อกันมา
You know where the princess is. I know you do.
น่าจะฟาร์มของ หาตังค์ซื้อเกตกันนะครับเที่ยวนี้
The one up is that way. It's wahoo time. Okay, here's I go.
ของเหลือ5 นาทีจะเกิดนะครับ ยังไง เก็บรีเจนเล่นนะครับก็ฝั่งตรงข้ามมาเก็บ โอ้โหนานขนาดนี้ก็จะเก็บบ้าบอก ยังไงครับ อ้าว วิ่งมาตกใจหมดเอ้ากันเล็ดทำไงโอ้โหปลดอาวุธอีก ปลดอาวุธอีก ไล่เปล่า อ๋อไม่ได้นะครับ
Okay, here's I go.
วาร์ปไปบนแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีอันตินะครับมีอีก20 วิ อ้าวอันติขังมูลครับโอ้โห ตัวเรบานอเข้ามายังไง ยังไง ยังไงโดนตีอยู่อ้าวโดนเตะครับ ยกล้อไปหนึ่ง หน้าขมำหรือไม่หน้าขมำหงายท้องไปนะครับ ผมก็ได้แตกไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหมูล ลอยบ้านอย่างเดียวเลยครับ เรียบร้อยหนึ่ง ประวัติจะซ้ำรอยหรือไม่ประวัติจะซ้ำรอยหรือไม่ประวัติจะเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า เอายังไง เรียบร้อยคลวนเคลียวไปนะครับพี่น้อง
Are no match for me.
นี่ก็เกิดมากันบ้านในเด่นซื้อเกิดกันบ้านนะครับ หมดเกิดแล้ววันนี้ยังไง
Okay, here's I go.
โอ้โหไม่ทันนะครับไม่ถึงสกิลไม่ถึง
Get you.
อ้าวฝั่งหนุนแจกครับ
Okay, it's time to go.
อ่ะเยนนิ่งทำอะไรเอ่ย ใครโทรมาทำอะไรทำหน้าจอ อ้าวเขาก็ได้พิมพ์แล้วว่าเงียบนะครับ
Through the pipes!
เอายังไง เหลือทางเดียวนะครับ ฝั่งแดงเหลือทางเดียวฝั่งเขียวเหลือสองทางนะครับ เอายังไง
Is that way?
เอายังไง ไม่รู้จะทำยังไงได้แตกหมดแล้วนะครับจังหวะนี้ ไม่ได้สักป้อมไม่ได้สักอะไร เอาเข้าลึก ลึกถึงบ้านเขาเขาจะปล่อยกลับบ้านหรือเปล่านะ อ้าวยังรอด โอ้โห ดีนะเพื่อนไปช่วย ไปยังไง อ้าว ฝั่งนู้นมีตัวทำเกม3ตัวต้นเกม อ้าว เกมมีประเด็น
You're next.
ยังไงเอ่ย รอไอ้มันท่อนมารอต่อให้แกไปเติมเลือดก่อนนะครับ
The one up is that way.
พา เดนโนไป จะขึ้นจบบ้านเลยไหมนะครับ ชั่วโมง5 นาทีแล้วนะครับ
To go.
โอ้โหเล่นจนปวดตูดปวดมือหมดนะเกมนี้
The one up is that way.
นานจัด
Through the pipes!
มาเอาของอย่างนี้นะครับมาเอาของ เปิดนะครับ ซอยบ้านยิกๆ ฝั่งโน้นได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นตามมาครับ จะทันหรือไม่ เอาเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไว เจ็บอย่างไว สกิลลงที่เขา มูลรับไปหมดแล้ว ขึ้นมาเอาตัวอะไร โดนกระเลตต่อยอ้าวร่วงสมูสุย สกิลได้ใส่ไปที่เขาแล้วนะครับ มีรีเจนอยู่โดดข้ามรีเจนไป ยังไงครับคลิปเข้าบ้านครับคลิปเข้าบ้าน วาร์ปหรือไม่วาร์ป วาร์ปหรือไม่วาร์ปทำไงเอาวาร์ปแล้วครับวาร์ปแล้ว เปิดทุกสกิลครับเปิดทุกสกิลซอยบ้านครับซอยบ้านเรียบร้อยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วย